อยากดูแต่ไม่กล้าดูเออมันมันมันแบบมัน ใช่ไหม
มาอันนี้ไปเราไปดูนี่ก่อนบันทึกของเขมจิราก่อน
อ๋อ
ยังมึงยัง
ยังไม่กลัวมากไม่น่ากลัวมาก
เขาจะปูทางไปก่อน
เป็นกองที่เราทำบุญเยอะที่สุด
ฮะขึ้นมา
ทำ
พี่ออปชั่นเลย
ดูมันดีมา
ใช่
แต่ว่ามันสวยมันขลังมาก
ครูเดน
ยังพูดแล้วยังขนลุกอยู่เลย
เขมจิราต้องรอดเนี่ยคือเขมจิราของเขาแรงจริง
พี่เราคือคนที่บีบคอ
ที่เราเห็นแค่สองนาทีในซีน
พี่กรีนเขาอยู่ในซีซั่นเดียวกันของ เอ เอ นะจ๊ะ
ผมลิขิตบางอย่างที่ทำให้เรา
ดีใจอ่ะ
นี่น้ำปิง
อุ้ย
ได้มา
อุ้ย
โอกาสที่ได้รับ
เฮ้ยนี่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 ที่เรารอ
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่มากๆครับ
ชื่อน้องปัง
ท้าทายมากๆ
เราไปแอบส่อง
ทุกอย่างมันแบบเซตออกมาได้ถูกสมจริงมากแล้วมันอลังมาก
หล่อเนาะ
เป็นซีรีส์ที่แบบว่า
First
คือเราคนคือ
ทำงานบ้านดีมาก
ก็แบบแต่ละซีน
เราชอบเขาที่นั้นไงที่เราไป
ออกมา
react ไอ้ยูทูบเบอร์เนาะ